สามราศีดวงเด่นวาสนาพุ่งชน ดวงดีชีวิตจะไม่ตกอับอีกต่อไป จะเป็นใครบ้างวันนี้ครับเราจะมาเคลียร์ชัดครบจบภายในคลิปนี้ครับ ทั้งสามราศีนี้ครับจำเอาไว้ดีๆครับว่าดวงของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับ และจะเป็นใครบ้างเรามาชมกันครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีพิจิกครับจากที่เคยเหนื่อยกายเหนื่อยใจมาแทบแย่ ช่วงนี้ครับความอดทนของคุณจะส่งผลให้คุณเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับเรียกว่าฟ้าเปิดไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยครับเป็นจังหวะที่วาสนาถีบส่งครับงานดีเงินพุ่งปลดหนี้ปลดสินได้แล้วนะครับรวมไปถึงครับชื่อเสียงของคุณกำลังจะเป็นที่จับต้องจับตาทำให้คุณมีโอกาสที่จะเฮงปังอย่างแน่นอนเรียกได้ว่าจังหวะนี้ครับต้องบอกเลยว่าจะกลับมาอย่างราชาแน่นอนครับต่อมาผู้ที่เกิดราศีมิถุนครับจากที่เคยเงียบเคยนิ่งนะครับเคยโดนมองข้ามนะครับแต่ว่าต้องบอกเลยครับจับตาดีๆครับดวงชะตาของคุณกำลังจะพลิกฟื้นแล้วนะครับผู้ใหญ่เปิดทางรวมไปถึงใครๆก็เห็นคุณค่าโอกาสใหม่ๆจะเข้ามาแล้วนะครับเรียกได้ว่าช่วงนี้ครับคุณจะมีความสำเร็จครับใครๆก็ตามจะต้องหันมามองคุณในช่วงนี้อย่างแน่นอนครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีกันครับเรียกได้ว่าช่วงนี้ครับวาสนาเปิดครับอะไรที่เคยเสียแล้วก็ให้มันเสียไปครับเพราะว่าดวงชะตาของคุณนับจากนี้คุณจะได้คืนทั้งต้นและดอกเบี้ยกันเลยทีเดียวครับรวมไปถึงเรื่องของงานเรื่องของความรักเรื่องของการเงินและชื่อเสียงนะครับจากคนที่เคยห่างหายนะครับก็จะกลับมาแบบไม่มีเงื่อนไขจังหวะนี้ครับไม่ใช่ว่าดวงดีอย่างเดียวครับแต่ว่าดวงของคุณกำลังจะปังยืนหนึ่งอย่างมั่นใจครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดบันทึกคลิปนี้เอาไว้ด้วยครับใครที่อยู่สามราศีนี้ครับคอมเมนต์ใต้โพสต์รับผลคำทำนายขอให้เป็นจริงครับ